คำว่าเงินเงินทองทองยอมรับ ถ้าคนที่บ่มีร้อยหนึ่งก็มีคุณค่าเนาะอันเนี้ยมันเป็นความจริงแต่มันก็ต้องมาดูการดิ้นรนและเห็นสิ่งที่ตัวเองนะคะอืมดิ้นรนได้ขนาดใด นี่คือหัวใจของแต่ละคนผู้ใดติเฮามันบ่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะใครจะว่าใครจะตินั่นคือแค่คำพูดในมุมของเขาแต่ตัวเราเนี่ยจะต้องดิ้นรนหรือเนาะบวกลบคูณหารตัวเองยังไงนะคะชีวิตเมียฝรั่งนะเฉพาะเลยไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างแดนเนาะ ไม่ใช่เราจะมานั่งมองอืม มองแล้วก็มานั่งน้อย น้อยใจ แต่คำตำหนิติของคนอื่นเราต้องถอยหลัง มาพัฒนามาดูตัวเองว่ามันใช่ไหม เราดิ้นรนยังไม่พออีกเหรอยิ่งมีคนให้แนวทางให้ความคิดแล้วก็ช่วยเหลือเราแล้วเนี่ยเรายังไม่มาต่อยอดคำพูดของเขาที่เปรียบเทียบเขาต้องทำงาน เขาไม่มีเวลาหรอกนะอืมดีแล้วที่เขามาช่วยคนที่รอความช่วยเหลือคุณนั่งนิ่งๆอืมคุณก็ต้องยอมรับและรอเวลาที่เขาพร้อม นะอันนี้พูดถึงด้วยกันเลยที่คุยด้วยกันเลยนะรับไปนะคนที่รู้ที่คุยกับยายจ๋า นะคุณต้องเข้าใจในมุมนี้อย่างยายจ๋านะอะยายจ๋าทำเพจทำ YouTube ทุกคนเข้ามาคุยอยากโทรเมื่อไหร่โทรอ่าแต่ยายจ๋ารับไม่ได้โกรธ ตอบไม่ทันใจโกรธ ชีวิตยายจ๋าก็ต้องดำรงเนาะชีพของตัวเองครอบครัวตัวเองก็ต้องดูแลนะและเวลามันก็ไม่ตรงกันระหว่างเมืองไทยและต่างแดนนะคะเวลามันก็ไม่ตรงกันทิ้งไว้สิคะใจเย็นหน่อยสิคะถนอมน้ำใจหน่อยสิคะเพราะยายจ๋าก็ไม่ใช่เป็นใช้คำว่าไม่ใช่ขี้ข้าไข่ ความรู้สึกอยากช่วยความรู้สึกที่มีพลังกำลังใจก็คือนะเราเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นอกเห็นใจยายจ๋าด้วยนะแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนที่ช่วยคุณด้วยนะและหนึ่ง มีคนช่วยแล้วเราไม่ยอมลุกขึ้นมาพัฒนาแล้วต่อยอดตรงนั้น จะมาหวังแค่คนคนนี้อ่ะเธอได้ช่วยแล้วนี่อ่ะให้แนวทางแล้วนี่คุณก็ต้องนั่นนี่นี่นี่รับผิดชอบทั้งหมด ใช่เหรอ ขอถามหน่อย อ่า ใช่เหรอ ย้ำนะฮะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนาะ คุณต้องลุกด้วยตัวของคุณเองคุณต้องสู้ด้วยตัวของคุณเอง เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือนะ คุณ สมหวังพอใจ ขอบคุณนะมีรอยยิ้มแต่ถ้าคุณไม่สมหวังก็คือ ไม่ได้ได้ดั่งใจในสิ่งที่คุณต้องการคุณไม่พอใจ อ่าโกรธ พูดอายะคนมีเงินพูดได้อ่าเงินร้อยหนึ่งเนี่ยไม่มีไม่มีจริงนะคนเมืองไทยอ่ะรู้ยายจ๋าเป็นคนมาจากเมืองไทย นะยายจ๋าเป็นคนมาจากเมืองไทยยายจ๋าทำงานก่อสร้างขุดดินนะทุกอย่างที่ทำและชีวิตยายจ๋านะ อ่า ไม่ไม่ได้ มีคนยื่นมือมาช่วย แต่ทุกสเต็ปยายจ๋าไม่เคยบอกว่ายายจ๋าไม่มีเงิน ร้อยหนึ่งนี่คือคุณค่าของเรามีเงินในกระเป๋า มีข้าวกินไม่ถึงกับไปขอใครกินนะร้อยนี้ติดไว้ในกระเป๋าลุกขึ้นทำงานต่อยอดวันที่สองเราก็มีร้อยที่สอง นะคะ เออคุณโชคดีขนาดไหนมีคนหยิบยื่นเข้ามาช่วย และคุณเคยโชคดีนะไม่ได้ตอกย้ำอยากให้รู้ว่าคุณเคยโชคดี คุณเคยมีฝรั่งเลี้ยง คุณเคยมีเขาดูแล ถ้ายายใจใช้คำว่าก็คุณไม่มีสติที่จะเก็บเอง โกรธไหมอะเจ็บนะนะ เอาความเป็นจริงนี่คือถูกต้องแต่แล้วมันจะถูกใจไหมมันก็ไม่ถูกใจ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วอะ เราก็ต้องหันหน้าเข้ามาหากันนะในมุมมองไม่ใช่ว่าตีหน้าเศร้าเล่าแต่ความทุกข์ตัวเองแล้วมามองมุมคนที่ช่วยแล้วต้องดั่งใจตัวเองขอโทษค่ะ ทำได้แค่นี้จริงๆจากใจ นะฮะ เนาะ ฟังแล้วก็เมื่อยไอ้เบิงหนังกับลูกกับผัวดีกว่านี่สามีรอแล้ว มักซิม มาไหนดูหนัง เริ่มต้นดูหนังกับสามีดีกว่ายุ่งเรื่องสาวบ้านจนบ่มีเวลาให้ลูกได้ผัวแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยลูกก็รออีแม่ก็คุยจ้อยๆมาไง ว่าใครไปดู
Movie night.
มูวีนายป้าป้าอู้ยมือหนาว
Ja, wo was gab.
มือหนาวมากเลย